สวัสดีครับเอาลงเลยเอาลงเลยครับลงเลย ไปวิ่งไงคุณอยู่ไหนครับนี่
ฮะ
คุณอยู่ไหนครับ
นี่ตรงนี้เลย
ตรงไหนตรงเนี้ย
แถวนี้เลย
ใกล้ๆกันป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ช่องอะไรนี่ช่อง vivo โอ้โอ้
ใช่ <laughs> ช่องน้อยๆ อันนี้แวะไปดูพี่ชายป่ะ
ฮะ
พี่ชายส้มลายโอ้ นี่ก็วิ่งขี้ตมก่อน เอารถไถไปทำอยู่เสร็จแล้ว
ทำไง
ไปช่างกล้อง ฐานขี่หมดเลย <laughs> ฐานมันหลุดหมด
หาหน้าเลย บอกแล้วอย่าเร่งอย่าเร่ง
โอ้มันตั้งนานแล้วสะสมมาตั้งนานแล้ว
เอ้าเห็นเอาไอ้รุ่นสิบมาไว้ไหน
ดูสิบไหนเขาจ้างย้ายดิเอาไปลงสายสี
โอ้ โอ้
ลงสายสีก็ เขาว่างานทำได้หรือเปล่าไม่รู้มันเป็น เขาขุดแล้วที่ที่เป็ดมาโปะ แล้วโปะคันนิดเดียวอ่ะ สองร้อยจะเดินได้หรือเปล่าไม่รู้เดินไม่ได้หรอกมั้งเขาก็เลยย้ายไปไหนอีกไม่รู้ นี่ครับน่าจะรถเอา น้อง
น้องเล็ก
น้องเล็กมาช่วยครับ ฮิตาชิปะทะฮิตาชิครับดิ
เฮ้ยนี่อะไรตุ๊ก
ครับ ที่ต้มก็เท สวนแกเนี่ย นี่น้องเล็กเราอยู่บนเทเลอร์ เมื่อวานก็หยุดเมื่อวานไม่ได้ทำเมื่อวานหยุดกัน
เมื่อวานไป
งานศพ อันนี้เซโนไปอยู่ไหนนะ
อยู่ฉะเชิงเทรา
โอ้ไปไกลเลย
เงินดีเนี่ย เขาซื้อโบ โบเข้าบ้าน
อ๋อแถวนั้นมันลูกลังเยอะนี่ ไม่ได้เป็นลูกลัง
ไม่มันเป็นลูกรังด้วยแล้วมันเป็นโบดินแบบ โอ้ลึกแบบสี่สิบเมตรเนาะ
เออ
ลึกอ่ะ ก็ พอมันอยู่ใกล้ๆกันกับไอ้ที่เขาวิ่งเข้าไอ้ ไปทำสนามบินอ่ะ
อืม
อยู่อยู่ติดกันเลยคนละข้างเลย โอ้แถวนั้นมีแต่โบดินเลย เขาซื้อ ซื้อเสร็จปุ๊บเขาเปิดกระช่าง
ใช่
ไปเลย
นี่เออใช่เห็นอยู่ไปวันนั้นไปดูที่เกี่ยวเกี่ยวข้าวโพดเป็นลูกลังลูกลังอะนะเป็นบ่อลูกลังลูกลังไปเลยนั่นน่ะ
ช่าง โบดินเนาะ อืม
มีแต่ช่างพร้อมขึ้นเครื่อง รถคันใหม่ต่อไม่เสร็จเท่าไหร่เลย
ไหน
คันใหม่
ไม่ถึงสามแสน
โอ้
ก็ซื้อหัวกับคันซีมา
อ๋อมีทะเบียนไหมเล่มทะเบียน
แจ้งเกิด
อ๋อแจ้งเกิดแจ้งใหม่
อืม
อืมสวยอยู่ดิ ใส่บางคุณแหวนแล้วก็รอแล้วนะ
เบ็ดเซ็ตเบ็ดเซ็ตน่าจะไม่ถึงสามแสนหรอกครับเพราะว่าซื้อหัวกับคันซีมาแค่เจ็ดหมื่นเอง
เออเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
เครื่อง เครื่องเก่าไอ้คันนี้เลย ว่าไอ้นี่แจ้งเกิดใหม่ไง
อืม สวยดูถ้าทำใส่มงคลใส่อะไรสวยแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่มงคลนิดนึงอะสวยแล้ว
แต่เฟืองมันจะเร็วหน่อยอ่ะ
รอบเร็ว
มันไม่ใช่เครื่องสิบโอ้
นี่สิบสี่หนึ่งบอ
น่าจะใช่อ่ะ
ก็สิบสี่หนึ่งมันก็ ไม่เร็วนะ
แต่ว่ามันช่วงถ้ามันคูณแล้วมันจะ มันมันไปได้อยู่แต่ว่ามัน
ไม่ใช่สิบเอ็ดบอ
ไม่ใช่น่าจะ
สิบช้าดิ โอ้ใส่บนพระตาช้าดิรอบช้า
แต่อันนี้
มาอยู่ที่เกียร์ด้วยนะอย่างว่าถ้าเราเกียร์มัน
ไอ จะเอ้ยจานคาดมันอย่างใหญ่เนาะจานคาดสิบสี่โล
ได้กัน ยังเร็วเลยเนี่ย เอาขี้ตมครับจานชูเปิดทางขี้ตมไปโอเคกินข้าวยังพี่เนี่ย
ไป เดี๋ยวกินหน้างาน
โอเคครับครับไปแล้วหัวหน้าไปโรงงานแล้วหัวหน้าจะรถไปแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอคลิปอะไรครับสวัสดีครับผมนะครับติดตามโอ๋ดั้มซิ่งครับผมนะครับสวัสดีครับ